บรอกโคลี่ไหนบรอกโคลี่อ่ะ หืม นี่ไงบรอกโคลี่
แม่กระต่ายชอบกินอะไรอ่ะ
กระต่ายชอบกินอะไรล่ะ โหมียาวถึงนู่นเลยอ่ะ ผักสวนครัว
เอ้ย
พริกรู้จักพริกไหมพริกขี้หนูรู้จักอะ ให้ทายว่าต้นไหนเป็นพริกขี้หนูดิ
นี่
อุ้ย อันนั้นมันคะน้าไม่ใช่เหรอ
ต้นไหนคะน้าไง
นี่ไง นี่คืออะไรรู้จักไหม เจเตอร์นี่พริกขี้หนูสวนเร็ว สาระแหน่รู้จักไหมสาระแหน่หึ
นี่คืออะไร กินแซ่บอ่ะ
เดี๋ยวไปทำให้
นี่
ทุกอย่างถูกอัดเป็นวิดีโอแล้ว
ไปกันเถอะพ่อไปถึงนู่นแล้ว
ได้ครับ เขาไปถึงนู่นกันแล้วอ่ะ
เฮ้ยผีเสื้อ